ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะครับผมเนาะ หลายคนที่เป็นห่วงพี่น้อง ทักมาถามไถ่อาการของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ เจ้าเป็นจั่งใดแน่ ขอให้หายไวๆ เด้อ หลายคนก็สงสัยว่าบ่าวอีสานจะได้เดินทางไปบุญกฐินบ้านอีหล่าน้อยเฮาบ่ ซึ่งถามใจบ่าวอีสานอีหลีเนาะครับผมเนาะ อยากไปแฮงพี่น้อง เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนิดนึง หาทางไปแล้วเด้พี่น้อง จะไปจั่งใดจั่งสิทัน จะไป คันแม่นเดินทางมื้ออื่นเช้าก็สิฮอดเดิกๆ สิเดินทางเข้าไปจั่งใด เพราะทุกคนฮู้เนาะครับผมเนาะ ถ้าบ่าวอีสานเดินทางพี่น้อง โดยไม่มีรถส่วนตัว ว่าง่ายๆ ถ้าใช้รถประจำทาง มันบ่แค่ 6-7 ชั่วโมงเด้พี่น้อง 10 กว่าชั่วโมงขึ้นนะครับผมเนาะ เพราะบ่าวอีสานต้องไปนั่งรถหลายต่อ บางครั้งต้องไปรอรถ รถประจำทาง บางสายเนาะครับผมเนาะ มันมีแค่รอบสองรอบต่อวัน อาจจะมีรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายๆ เลยแบบเนี้ย มันก็เลยใช้เวลาในการเดินทางแบบ 13 14 15 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงก็เคยมาแล้วนะครับผม ก็เลยคิดพี่น้องว่า อาการมันเริ่มดีขึ้น ถามว่ามันมีอาการปวดบ่ มันมีอาการปวดอยู่นะครับผมเนาะ มันยังปวด ตุ๊บ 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 แต่มันไม่ได้ปวดจี๊ดเหมือนเดิม เราพอทนได้ เรารู้สึกว่าเราพอทนได้ ก็เลยจะหาทางไปพี่น้อง บัดทีนี้มันจ่อมื้อ เนี่ย ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้เนาะครับผมเนาะ ถ้าผ่านทางหนองบัวเนี่ย จะเดินทางมื้อนี้ ทักหาบ่าวอีสานได้ พร้อมออกซ่อยค่าน้ำมันไปนำกัน เป็นเพื่อนร่วมทางกันไป ให้ถามว่าอยากไปอีหลีบ่ อยากไปจริงๆ นะครับผมเนาะ ถามว่ายังมีอาการเจ็บไหม มีนะครับผมเนาะ มันยังตุบตุบตุบ แล้วโดนๆ เทื่อมันยังจี๊ดเนาะครับผมเนาะ มันบ่ได้จี๊ดแบบ จี๊ดแบบซ้ำๆ คือจั่งเป็น 2-3 มื้อที่ผ่านมา อัน 2-3 มื้อที่ผ่านมานั่นอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง ก็บ่ต้องถามหายาเนาะครับผมเนาะ ยาสองถุง ยาสองถุง มีฮอดยาแก้ไข มีฮอดยาแก้ปวด ยากรดไหลย้อน มีหมดเนาะครับผม แล้วก็มื้อวานนี้บ่าวอีสานกินยาตัวนี้ไปเนาะครับผม ตัวนี้ ก็เป็นยาป๊อกเซาจุดปุด ถามว่ามันดีขึ้นบ่ ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะ แต่มื้อเช้านี่บ่าวอีสานก็มีคนแนะนำนะพี่น้องว่ายาตัวนี้มันดีนะครับผมเนาะ ลองเอาไปกินเบิ่ง ซึ่งเป็นยาจัดมาเป็นชุดนะครับผมเนาะ เป็นชุดแบบนี้ 3 เม็ด ซึ่งยาบางตัวบ่าวอีสานก็เคยเห็นเนาะพี่น้อง เป็นยาแก้ปวดที่ต้องว่ามันรุนแรง เป็นยาแก้ปวดแบบฉับพลันเลยล่ะ ถามว่ากินเข้าไปแล้วดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะครับผมเนาะ ดีขึ้นประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ดีขึ้นประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ยาทุกตัวพี่น้องจะดีขึ้นประมาณช่วงแรกๆ ที่เรากินนะครับผมเนาะ แล้วก็ช่วงหลังมันก็สิมีอาการคือเก่า แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น ที่จริงบ่าวอีสานขอซื้อเพิ่นสี่ชุด แต่เพิ่นบ่ยอมขายให้ เพิ่นว่าเอาไปสองชุดนั่นก็พอแล้วว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะ ขอซื้อเพิ่นสี่ชุด เพิ่นบ่ขายให้พี่น้อง เป็นยาตัวนี้เนาะครับผมเนาะ ซึ่งด้วยความเจ็บความปวดล่ะพี่น้อง มันก็ต้องหาตัวยาเนาะครับผมเนาะ ที่มันมาบรรเทาอาการปวดเฮาได้ ให้ได้หลายที่สุดนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนอาจจะบอกว่าเจ้าคือบ่ไปหาหมอคลินิกเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็อธิบายไปแล้วเนาะครับผมเนาะ ยาบางตัวมันไม่ถูกกับเราแม่นพี่น้อง แม่นคลินิกอยู่ละแวกนี้นะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานสามารถเดินทางไปได้ เคยไปแล้วบางครั้งมันไม่ถูกกับตัวเรา มันมีคลินิกที่มันถูกกับตัวเรา มันถูกกับโรคเฮาเนี่ย เชื่อว่าหลายคนถ้าบ่สบายหรือนี่จะมีตัวยาที่ถูกกับโรคเจ้าของอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่าคลินิกที่บ่าวอีสานถูกกับตัวยาเพิ่นปิดเนาะครับผมเนาะ ปกติเพิ่นจะปิดเสาร์อาทิตย์ หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ครั้งนี้เพิ่นหยุดเสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ หยุด 5 วัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเดินทางเข้ากรุงเทพฯ บ่เนาะครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นข้าราชการ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็บ่ได้ฮู้รายละเอียด เห็นแต่ไปแล้วเพิ่นติดป้ายเนาะครับผมเนาะ อยู่ทางเข้าประตูเหล็ก อยู่กำแพง ว่าหยุด 27 28 29 เปิด 30 ซึ่งเป็นคลินิกที่ใกล้บ้านบ่าวอีสานที่สุด และก็เป็นตัวยาที่ถืกกับโรคบ่าวอีสาน ซึ่งถ้าจะให้บ่าวอีสานไปคลินิกไกลๆ คือจั่งพี่น้องฮู้ล่ะ บ่าวอีสานบ่มีรถเนาะครับผมเนาะ แล้วก็อยู่บ้านผู้เดียวพี่น้อง อยู่คนเดียวนะครับผม บางครั้งในการเดินทางมันก็ยากแน่นะครับผม หลายคนก็เห็นคอมเมนต์อยู่ เอ้า คลินิกอยู่นากลางที่อีหล่าไปหาหมอเด้ คือบ่าวอีสานคือบ่ไป <laughs> มันไกลกันเด้พี่น้อง มันบ่แม่นใกล้ๆ กันเด้เนาะครับผมเนาะ บ้านบ่าวอีสานกับทางบ้านครูหมอนอิง มันไกลกันนะครับผมเนาะ แม้กระทั่งเข้าในเมืองพี่น้อง บ่าวอีสานยังบ่กล้าเข้าเลย เพราะหนึ่งเลย รถบ่าวอีสานมัน เอกสารอิหยังมัน คือจั่งนั่นล่ะพี่น้อง รถบ้านนอกเนาะครับผม รถฮ้างแล้วเนาะครับผม แล้วก็บ่าวอีสาน ว่าง่ายๆ บ่มีใบขับขี่เนาะ <laughs> ไปใดมาใดมันก็เลยยากพี่น้อง อันนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเนาะครับผมเนาะ พร้อมพี่น้อง พร้อมเดินทาง ถ้าผู้ใดเดินทางเส้นนี้เนาะครับผมเนาะ ไปรถประจำตัวเนี่ย บ่าวอีสานเชื่อว่าบ่าวอีสานเดินทางได้ ถ้าไปรถประจำตัว แต่ว่าถ้าไปรถประจำทาง บ่แน่ใจเนาะผมเนาะว่าอาการปวดมันจะกำเริบยามใด เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปนั่งอุดอู้อยู่แบบใด ระยะเวลาในการเดินทางมันก็อาจจะเยอะเกินไป ก็เลยเนี่ย ตื่นเช้ามาคิดแล้วคิดอีก จะไปจั่งใดน้อ เนี่ย ถ้าว่ามีอาการปวดมันยังปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้จี๊ดคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นมาประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นมาส่ำนี้ก็หาทางไปแล้วพี่น้อง จั่งใดจั่งสิได้ไปบัดทีนี้ อยากไปเนาะครับผมเนาะ อยากไป เห็นภาพบรรยากาศในหลายๆ คลิป หน้างานหลายๆ คลิป แล้วก็คิดฮอดเนาะครับผมเนาะ คิดฮอด คิดถึง คิดฮอดภาพบรรยากาศ คิดฮอดทุกคนนั่นล่ะเนาะครับผม สำหรับตัวบ่าวอีสาน แล้วก็อยากไปร่วมบุญกับอีหล่าน้อยเฮานำ บ้านอีหล่าน้อยเฮานำ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ถ้ามื้ออื่น หรือมื้อแลงเห็นบ่าวอีสานสอดพ้อล้อ <laughs> อยู่บ้านอีหล่าน้อยเฮา อยู่บ้านหนองคู ก็แสดงว่าบ่าวอีสานได้เดินทางพี่น้อง ถ้าบ่เห็นอันนี้ก็ต้อง <sighs> อยากไปก็อยากไปเนาะครับผมเนาะ ครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ